สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้พี่จ้องได้ขนมหวานเฮ็ดเองค่ะบัวลอยสาคูค่ะแซ่บค่ะพี่ชมได้ไปเรียนมาค่ะไปเรียนเอ่อ
นี่จ้ะมันสิเป็น
มันสิ
จั่งซี้แหมเห็นบ่
บัวลอยสาคูค่ะเอาสาคูเอาสาคูมาแช่น้ำไว้มาแช่แม่นแม่น
ก็ใส่ บักพร้าวอ่อน
มาแช่ มาแช่น้ำมาแช่น้ำไว้ยี่สิบนาทีมายี่สิบนาทีก็เอามาปั่นเอามาปั่นเอามาปั่นแบบมันกลมลูกกลมๆก็มาต้มน้ำเดือดๆใส่มันก็สิลอยขึ้นอ่ามันก็สิไอ้ขนมหวานไอ้สาคูบัวลอยสาคูจ้ะสิมีบักพร้าวอ่อนนำเด้อค่ะมีบักพร้าวอ่อนนำมีบักพร้าวอ่อนบักพร้าวอ่อน
เห็นบ่น้อ
จ้ะสาคูนี่มันสิมีสองแบบมันสิมีแบบขาวกับไอ้ใบเตยแซ่บบ่
อืมสิเป็นหนึบๆ
จ้ะสูตรของพี่ส้มค่ะบัวลอยสาคูค่ะแซ่บหอมหวานจ้า
อืม
หวานแค่นามสกุลพี่ชมมีล่ะค่ะอ่อนหวานจ้าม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 าหวานหวานน้ำกันค่ะขนมหวานจ้าพี่ชมยกเด้นี่ค่ะ
อ่อนอยู่
มันจะเป็นลูกกลมๆอะค่ะเฮาพี่ชมมาทำเองค่ะมาแช่ไว้ประมาณยี่สิบนาทียี่สิบนาทีพี่ส้มก็
มารอ
เอามาหล่อมาหล่อแต่ใส่น้ำอุ่นนะคะบ่ได้ใส่น้ำร้อนเด้จ้ะใส่ใส่น้ำอุ่นมาหล่อหล่อให้มันเป็นกลมๆแบบต้มน้ำเดือดๆมันก็สิเวลานั้นมันก็สิลอยขึ้นสาไอ้สาคูบัวลอยใส่บักพร้าวอ่อนมามาแซ่บๆนำกันหวานๆนำกันค่ะ
จั่งใดก็ฝากกดติดตาม
อืม
กดไลก์กดแชร์เข้ามาเบิ่งคลิปให้แหน่เด้อจ้า
จ้า จังแบบฝากกดไลค์กดแชร์มาติดตามพี่ช่วงนี้อ่าสาวอุดรนมหนองบัวนะเด้อนำกันเด้อจ้าเด้อ
อืมแซ่บจ้า
แซ่บอีหลีค่ะหอมหวานมันค่ะใส่บักพร้าวอ่อนเปียกบักพร้าวบักพร้าวอ่อนพร้าวอ่อนอืม
แซ่บอยู่เนาะพี่ชมเนาะ
ใส่ใบเตยนำได้อค่ะกับน้ำกะทินี่พี่ส้มสิใส่ใบเตยใบเตยขยำขยำแบบ
เฮาคือบ่ใส่น้ำแข็ง
อืมบ่ใส่บ่ต้องใส่จ้ะน้ำกะทินี่เราเอาใบเตยสดๆต้มใส่กับกะทิมันก็สิหอมจ้ะ
บ่ อยากกินก็เลยเฮ็ดกิน
จ้ะพี่ส้มก็ชอบกินหวานๆ
พอดีพี่ชมเพิ่นไปมีสูตรมา
แต่ส่วนมากก็สิบ่มีเด้บัวลอยสาคูบัวลอยมันสิมันสิเป็นมันสิเป็นอีกไอ้แป้งแป้งตัวหนึ่งแป้งแป้งแป้งข้าวเจ้านี่ล่ะประมาณนี้ล่ะจ้ะตัวนี้มันตัวนี้มันสิเป็นบัวลอยสาคูตัวนี้แซ่บตัวนี้นึบนึบเลยค่ะมันจะมีสองรสรสรสใบเตยกับสีขาวมันจะมีสองรสสีเขียวกับสีขาวแซ่บแซ่บแซ่บหวานหอม
แซ่บจ้ะ
ลองไปทำกินนะจ้ะ
เฮ็ดง่ายนำเนาะเฮ็ดง่ายนำมันจะยากตอนที่มันหล่อน่ะแหม
บ่ ง่ายอยู่แต่ว่ามันก็เวลายากเวลาเรามารอล่ะจ้ะมันก็คือมันง่ายมันก็คือยากแหละค่ะต้องใช้เวลาใส่บักพร้าวอ่อนแซ่บค่ะหอม
เพิ่มน้ำหนัก
เพิ่มอ้วนอืมแซ่บอืมแซ่บเด็ดอืมบักพร้าวอ่อนจ้ะบักพร้าวอ่อน
สดคำใหญ่
อืมยกได้พี่ชมกัดสดเลยแซ่บค่ะหอมหอมหวานก็น่าจะคุณผู้ชมนี่แหละค่ะอ่อนหวาน
ชมอ่อนหวาน
ค่ะนุ่มดีๆค่ะนุ่ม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 เลยจ้ะทำเองค่ะบ่ได้ไปซื้อนะทำเองซื้อแต่สาคูมาเฮ็ด
บักพร้าวอ่อนก็ซื้อที่ที่เขาเฮ็ดเป็นถุงไว้แล้ว
แม่น เป็นถุงเป็นไอ้บักพร้าวอ่อนที่เขาเอาน้ำมันน่ะจ้ะ
คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้ะ
จ้ะ
มากินของหวาน
จากของหวาน
ย่อมกันมา
ของหวานตบท้าย
บอก สูตรเฮ็ดง่ายๆจ้ะ
จ้ะ
กินสู่พี่สู่น้องเราเบิ่ง
จ้ะ
ฝากติดตามช่องให้เด้อจ้ะ
จ้ะ
ฝากเขามาเบิ่งนำแหน่
จ้ะฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยด้วยจ้า
แล้วหั้นเราก็ลาพี่น้องเราเนาะ
จ้า
จ้ะอย่ากินอย่าปากันเด้อจ้ะเด้อสวัสดีจ้า
จ้า ค่ะสวัสดีค่ะ